ลาดานเสร็จปุ๊บอุกกาบาตตกเลย หินลอย
โนครอน นครนิรันดร์
ลอนดอน
นิรันดรไปด้วย ทำไมเมืองมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ควบคุม มันอยู่ใต้ดิน
อะไรอะ อะไรวะนะตัวอะไรวะนะ ว้าย
สลาม
ฟาดให้หมด
พวกสลาม
โอ้ยพวกนี้มีโล่ด้วย เอาสิเอา โอ้โห กันได้กันไป ตะกบตะปบ อ้าวเฮ้ย
โอเค
ไอ้สัตว์เล่นลุมเหมือนกันนะ เล่นลุมเหรอไอเวนธนูก็มา ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไอ้สัส
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
โอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์เยอะ
อยากตัวอ่อนเอาไว้เกิด อยากตัวอ่อนเอาไว้เกิดใหม่
โอเคสวยงาม
ที่โน ที่โนคอนนี่
เย็ดเข้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นี่คือโนคอน
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยสวยจัดเลย โอ้โหมันใช้อะไรวะนะตีไกล โอ้โหอุ้ยอุ้ยเหมือนแฟ่เลย
ติ ติสติดีๆสติ
แฟ่ไหมวะเนี่ย
สติโฟกัสจะใช้ skill หรือจะใช้อาวุธตีเลือก
ไม่โดนหรอไม่ถึงเหรอ
ได้
Nice.
หมด <laughs> มาน้ำหมด มา
ตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายรอดอยู่
โอเค
แค่อยากใช้ skill เล่นเฉย
อ่าอ่าอ่า อ่าฮิวไม่โดน
นิด
เอาโดนเนี่ย
โดนโดนโดนอยู่ ใจพร้อมใจพร้อมอู้เข้าเลยแล้วกัน ไหนดูซิหน้าตาบอสเป็นยังไงไม่เห็นเจอบอสสักตัวเลย แอบเหรอ กี่แอบไปเอาบอส เจอแต่เยลลี่วุ้นเนี่ยนะ
ได้เยลลี่วูด
แพ้ไฟนะ อ๋อ เฮ้ยทำไมเป็นตัวมึงอะ ไอ้เหี้ยเป็นสลามจริงๆวะ
มันลอกแบบ
เลียนแบบ
เออมันกลายร่างลอกแบบ
เอาเฮ้ย
กลายเป็นตัวมึงไงเห็นไหม
เอาเฮ้ย ไม่มันเป็นตัวมึงเนี่ย แต่ใช้ skill แบบมึงเลย
เห็นแต่กูเห็นเป็นตัวมึง
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาเฮ้ย
ไงยังไง ยังไง เอาฮิวไหม
ไอ้เหี้ยมี skill กูด้วย เฮ้ย skill กูก็แรงอยู่ไอ้สัตว์มึงก็เจ็บเหมือนกัน เอาแล้ว
เอา หิว
ไอ้สัตว์
เออ
ไม่ต้องเพิ่มเลือดโอ้ขยันจังวะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันดื่ม หิว
เฮ้ยมันเฮ้ย
เฮ้ยโดน ดิ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ได้
โดนแฮร์รี่
เห็นใช่ไหมเอาเฮ้ยมันโอ้ยมันเลียนแบบ ไม่มีเป็นของไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยหรือไงไอ้สัตว์ได้จากเคาน์เตอร์เอาเยอะทำเหี้ยอะไรอะไร
เอามันเอามัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์
โอ้โหตายหรือเปล่าตายหรือเปล่า
พ่อเป็นนักดับเพลิงหรือไงไอ้สัตว์โอ้โหไฟมันอันตราย โอ้ย
ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่ตายกูคนกูต้องไม่ตายง่ายๆโอ้ยอย่าพึ่งอย่าที
ตายหรือเปล่า
ไอ้สัตว์
ตายหรือเปล่า
รอบนี้กูเห็นเป็นตัวเอง อุ้ยลดอย่างเยอะเลย <laughs> เอาไอ้สัตว์กูก็ลดเยอะเหมือนกัน โอ้โหโอ้โห skill กูเลยของกูเลย
นี่ skill มึง
ไอ้ขี้เลียนแบบ เอาเฟไอ้ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไอ้หนุ่มจะ ไอ้น้องใจเย็น
เป็นเรื่อง
เออ เล่นเป็นกูเล่นเป็นกูไม่ได้เฮ้ย skill วะ โอ้ยมันจะเก่งกว่าต้นแบบได้ไงวะ มันเอาเนี่ยตามเลย กูดูจะเจอตัวมึงไม่ได้ ไอ้เหี้ยตัวเองกูชนะตัวกูเองได้ไหม เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้สัตว์ โอ้โหมันดัก อ้าวรอบนี้เป็นตัวมึง
เอาละ
โอ้โหแต่ก็มี skill กู อ๋อ skill ที่มึงเอาไปโอ้โหนอนอีกครับกู ไปมา อ้าวไอ้สัตว์เพิ่ม buff
เนี่ย skill มึงชัด
เพิ่ม buff เพิ่มทำไม ไอ้ทิศเอ้ย
ๆอ้าวแต่มีอาวุธมึงด้วย
ตอนนี้มันใช้อาวุธมึง เฮ้ย skill นี้เอ้าเฮ้ย skill ไฟฟ้า
มันรวมของทั้งเลยดีกว่า เนี่ยอาวุธนี้กูไม่มีนะ
ใช่เหรอ
กูไม่ได้ใช้นะอาวุธ
ไอ้มันมีกี่อาวุธกันแน่วะเนี่ย ยังไงไอ้หนุ่ม
ใช้ดาบแหลมอ่ะตอนนี้
แลกกันปะ
เห็นมันใช้ดาบแหลม
ไอ้เหี้ยจะหิวจะหิวอ่ะอุ้ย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 ไอ้สัตว์เกือบโดนเคาน์เตอร์ เอาเฟ เอาเฟไอ้ฟาดเคาน์เตอร์ได้ไหมอ้าวทำไมเคาน์เตอร์ไม่ได้วะอ้าวไอ้ฟาด
สวย เอา
อย่ายิ้ว
อย่าหิวอย่าหิว อย่า อย่า
อีกนิดเดียวนิดเดียว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
อย่าโลภอย่าโลภ อย่าโลภ
เอายังไม่ตาย นิดเดียวนะไอ้หนุ่มนิดเดียวนะ ทีเดียว ไอ้อ้าวไม่ตายอ่ะ ไอ้เดี๋ยว
ติดโล่เลย
<laughs> ก็ถือว่าไม่ได้แย่ รอบแรกตกใจรอบสองตกใจ
มันต้องอย่างนี้
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้
รอบที่สามไม่มี
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
กวางน้อย อันนี้อะไร
ไปได้วะเนะ
ไม่มีอะไรนี่หว่า
เหี้ยเอ้ยเส้นทางหน้าล่วงนะเกิน ไม่มีอะไรจริงๆ อู้
อ๋อนั้นลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวนะ
ไม่เราจะอยู่แมปบนมาเอาสมบัติลับที่โนคอน กลับไปให้แลนนี่ เพราะฉะนั้นเราต้องนี่แหละตามหาในโนคอน
สมบัติลับเหรอ หาสมบัติลับ มอนหรืออะไรตัวที่เป่าอยู่นะ ก็จริงจิงจอกหรือกระต่ายไม่รู้อะ อุ้ยเพลง ชอบเลยชอบเลยเพลงแบบนี้
อุ้ย
พรเหรอ พรต้อง
พรแถวนี้อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ จิ้งจอกเหรอ เดี๋ยวนะขอส่อง
เอาไงเอาไง
ไอ้พวกนี้ครับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เลย
ใช่เหมือนเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งป่า
อ้าวเฮ้ย กูโดนอะไรตีอะ อ้าวเฮ้ยไม่ใช่อะไรตีใครยิง อืม โอ้โห
ตีแรงอยู่นะเอาจริง
อืม มีหน้าอาวุธนี้ตีแล้วแม่งสะเทือน นี่ไงสะเทือนไหมไอ้หนุ่ม
ๆเออ
อะไรกระต่ายหรือตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ไม่โดนด้วย เอาเลย อ่ะ
เราต้องจุดไฟที่เสาหินที่ต้น
ได้เวลาตายแล้วไอ้หนุ่ม เอาเฮ้ย อะไรอะ เอาเฮ้ยล่วง ลงมาเออ ไฟดำไปแน่ อืม อ้าวตาย ไอสัตว์ขัดจังหวะเท่กู อ้าวได้พี่ ไงประเทือนไปประเทือนไป
เออ
เสาที่สอง
เห็นไหมนะเห็นตรงนู้นไหม
เออ
มึงจุดไปสองเสาไฟติดสองเสาแล้ว
อ๋อมันต้องเอาติดให้ครบดิ
หาอีก สี่เสาโอเค
โอ้โหมันนะเอ้ย ไม่ทัน <laughs> แล้วก็ไม่บอกว่าจะหิว
เออถ้ากินเลือดต้องมาจัดการในตัวร้องเพลง
ขอย่องย่องย่อง อ้าวเฮ้ยมันเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอ โอ้โหโอ้โหอะไร อะไร อะไร อืม พี่มันฝ่ายเถื่อนไอ้น้อง นี่อะไรเนี่ย ต้นไม้เน่าเหรอ เฮ้ย
ซากกวาง
เฮ้ย ไม่มีเลือดด้วยอ่ะตีอะ เนี่ยมีเลือดกับไฟ
ซากกวางตัวใหญ่
อู้จุดเลยแล้วกัน ติดตรงไหนมั้ย วิจะน้อง เฮ้ย แน่ไอ้สัตว์
เคยอยู่ในโรงเรียนแล้วนี่
ตบอบตบอบ
ตอนมันเป็นบอสอะ
อ๋อใช่นะเออว่ะ แล้วมันมาโผล่อะไรตรงนี้วะเนี่ย
ลืมไปแล้วเหรอ
มันโผล่มาโผล่อะไรตรงนี้วะไม่รู้เออจะเพิ่งสังเกตว่าเออแม่ง รู้ว่ามันคล้ายๆกันเฉยๆโอ้โหมัน จะพิ้วอะไรนักหนา
มีหลายตัวไงมีหลาย
อารมณ์เหมือนบอสโรงเรียนมาเป็นมอนธรรมดาที่เนี่ย
เฮ้ยล้ม
เออ ขอหน้างัดหน้างัดไม่ทันไม่ใช่
โซดาไหมล่ะ
งัดไม่ได้ก็ไม่งัด
เอ๊ะเฮ้ย
ไอ้พวกเนี้ยล่ะ ไอ้สัตว์กัดนี่หว่า เอ้ยฝัดไม่โดนด้วย skill คู่ตายคู่ตายคู่ นั่นไม่หิวเลือด นิดเดียวเองวะ ใช่ไหม ไม่เพิ่มอีกแล้วอะ
เอออะไรวะ
ไอ้เหี้ยบั๊กแน่เลยเนี่ย
ออกเกมเข้าใหม่
อืม
อะไรนี่
เรียบร้อยหายตัว <laughs> เป็นนินจาไปเนี่ย ขี่ม้าดิ
ขี่ม้า
โอ้โหปกติ ปกติละทางนั้นละ ทางไหนพี่นะ อะไรอ่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งฟากเขาว่ะ